สำหรับทิศทางราคาทองคำในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับราคาสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้เป็นวันที่ 3 ติดต่อกันราคาบวกขึ้นมาประมาณ7เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ราคาทองคำมีการยกระดับต่ำสุดและก็ยกระดับสูงสุดขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นว่าราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นแต่อย่างไรก็ตามหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ทองคำบวกได้ประมาณ9เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นหลังจากสัปดาห์ก่อนหน้าราคาพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงถึง55เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนหนึ่งการที่ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในระดับจำกัดนักลงทุนยังคงมีความระมัดระวังในการไล่ซื้อหรือสะสมทองคำก่อนที่จะทราบความชัดเจนในการประชุมที่ Jackson Hole ซึ่งประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลจะมีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งนักลงทุนหวังว่าจะมีความชัดเจนต่อแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนกันยายนว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ50 basis point หรือว่า75 basis point หากเฟดขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงหรือค่อนข้างมากจะเกิดความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนทองคำและตลาดหุ้นอาจปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงได้เช่นกันแต่หากเฟดส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับเพียงแค่50 basis point ทองคำและตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้เช่นกันดังนั้นประเด็นเกี่ยวกับการแถลงการของคุณโจโรมพาวเวลจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนในฝั่งตลาดทองคำยังคงให้ความสำคัญและก็ยังคงจับตาดู ทั้งนี้ทั้งนั้นหากจับตาดูจากสถิติย้อนหลังไป5ปีการประชุม Jackson Hole ก่อนการประชุมราคาทองคำมักจะมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงโดยราคาทองคำจะทำระดับต่ำสุดหรือทำโล ในช่วงการประชุมหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นราคาทองคำจะมีการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือว่าไปทำระดับสูงสุดหรือทำไฮในช่วงวันสุดท้ายของการประชุมแกปการเคลื่อนไหวหรือการสวิงตัวของราคาทองคำในช่วงการประชุมของ Jackson Hole ใน5ปีที่ผ่านมาวัดจากระดับต่ำสุดในวันแรกแล้วก็ระดับสูงสุดในวันสุดท้ายพบว่ามีการสวิงตัวหรือมีกรอบความกว้างจาก low ไป high ในระดับประมาณ40เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และราคาทองคำใน5ปีที่ผ่านมามักจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนยังคงกล้าเข้าซื้อหรือเข้าถือครองทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาและนักลงทุนยังคงมีลุ้นหรือยังคงมีความหวังว่าการประชุมที่ Jackson Hole ในค่ำคืนของคืนวันศุกร์ที่จะทราบผลการประชุมประมาณ 3 ทุ่ม ธนาคารกลางสหรัฐโดยคุณโจโรมพาวเวลซึ่งเป็นประธานเฟดอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณชี้ชัดหรือทั้งสองท่านยังไม่แน่ใจว่าการจะสนับสนุนให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 หรือ 75 basis point ดี การออกมาแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าวเท่ากับเป็นการตอกย้ำและเป็นการลดแรงกดดัน ต่อการที่คุณโจโรมพาวเวลประธานเฟดจะส่งสัญญาณชี้ชัดหรือบ่งชี้ชัดเจนว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับใดในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตาหรือติดตามในระยะสั้นนะครับยังแนะนำให้จับตาดูการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับเพื่อใช้เป็นปัจจัยคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดในระยะสั้นนะครับในคืนนี้เวลาประมาณ 1:30 น.จะมีการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลหรือ Core PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคซึ่งวัดจากยอดค้าปลีกของภาคเอกชนและก็จะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่มีความสำคัญและเฟดให้ความสำคัญมากกว่าตัวเลข CPI หรือเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคนะครับแนวโน้มเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ลดแรงกดดันให้เฟดไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงดังนั้นถ้า Core PCE ในคืนวันศุกร์นี้ที่ประกาศออกมาในช่วงเวลาทุ่ม 30 นาทีมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงเฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ลดลงด้วยทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามถ้า Core PCE ยังคงมีการเร่งตัวขึ้นหรือว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้เฟดเองอาจจำเป็นที่จะต้องแสดงท่าทีหรือส่งสัญญาณในลักษณะของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มากกว่า 50 basis point แนวโน้มดังกล่าวจะกลับมาเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์สหรัฐและกลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำดังนั้นจึงแนะนำให้จับตาดูตัวเลข Core PCE ซึ่งเป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่มีความสำคัญ นอกจากนี้ในส่วนของคืนวันศุกร์นี้จะมีการเปิดเผยรายได้ส่วนบุคคลประจำเดือนกรกฎาคมและการใช้จ่ายส่วนบุคคลประจำเดือนกรกฎาคมในช่วงเวลาทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นไฮไลท์สำคัญของคืนนี้จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ ในฐานะ เจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐที่เมือง Jackson Hole รัฐไวโอมิงตลาดคาดการณ์ว่าจะเห็นทิศทางแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตที่มีความชัดเจนมากขึ้นต้องมาลุ้นกันว่าเฟดเองจะมีการแสดงท่าทีหรือส่งสัญญาณในลักษณะใดถ้ามีความชัดเจนว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับมากกว่า 50 basis point เรามองว่าปัจจัยดังกล่าวจะกดดันทองคำให้อ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงแต่ถ้ามีการส่งสัญญาณในลักษณะของการคลุมเครือหรือมีความไม่ชัดเจนเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวน่าจะทำให้ทองค่อยๆแกว่งหรือขยับขึ้นได้เพราะว่านักลงทุนกังวลว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point มาในช่วงก่อนหน้า การส่งสัญญาณที่มีความลังเลหรือไม่ชัดเจนจะทำให้ราคาทองคำสามารถขยับหรือปรับตัวขึ้นได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้ไกลมากนัก ในทางตรงกันข้ามถ้าเฟดส่งสัญญาณปรับตัวขึ้นมากกว่าระดับ 50 basis point หรือตลาดตีความไปในลักษณะที่การประชุมในเดือนกันยายนเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยสูงถึงระดับ 75 basis point ปัจจัยดังกล่าวอาจจะกดดันให้ทองคำปรับฐานหรือมีการทิ้งตัวลงได้เช่นกันดังนั้นการประชุมที่ Jackson Hole และจะมีการแถลงโดยคุณโจโรมพาวเวลประธานเฟดถึงมีความสำคัญต่อราคาทองคำค่อนข้างมาก นอกจากนี้ ในช่วงระยะเวลา 3 ทุ่มจะมีการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลและก็คาดการเงินเฟ้อจากมหาลัยมิชิแกนนักลงทุนสามารถใช้ข้อมูลชุดดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำในช่วงค่ำคืนนี้เพิ่มเติมสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับในระยะสั้นสำหรับวันนี้นะครับเรามองว่าแม้ว่าเราจะเห็นการขยับขึ้นของตัวราคาทองคำในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีการยกโลและก็ยกไฮขึ้นแต่การฟื้นตัวหรือการขยับขึ้นของทองคำยังเป็นไปอย่างจำกัดประกอบกับนักลงทุนยังคงจับตาดูปัจจัยพื้นฐานในส่วนของท่าทีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดเราเลยมองว่าการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของทองคำระหว่างวันอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวไม่มากทั้งนี้อาจจะอาศัยจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาให้ทำการเข้าซื้อเพราะส่วนหนึ่งจากกราฟทางเทคนิค YLG มองเห็นว่าราคาทองคำสามารถ breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็นทิศทางขาลงขึ้นมาได้ราคาเริ่มมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up หรือค่อยๆฟื้นตัวขึ้นถ้าผลการประชุมของเฟดไม่ได้เป็นลบกับทองคำมากนักเรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อให้แนวรับหรือโซนเข้าซื้อบริเวณ 1,742 1,721 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นเงินบาท 29,550 29,200 บาทต่อบาททองคำ 1721 หรือ 29,200 บาทต่อบาททองคำให้ใช้เป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยงมองว่าหากเฟดส่งสัญญาณชัดเจนหรือทำให้นักลงทุนตีความว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point อาจจะทำให้ราคาทองคำหลุดแนวรับสำคัญในโซน 1,721 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาได้ซึ่งมองว่าราคาอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อหาระดับต่ำสุดของปีนี้ในโซนบริเวณ 1,681 ถึงบริเวณ 1,676 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมาในโซน 1,670 ปลายๆโซน 1,680 ต้นๆถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งและก็เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในระดับปีนี้และก็ปีที่ผ่านมาถ้าราคาเกิดหลุด 1721 ให้รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าว อย่างไรก็ตามถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นผลการแถลงการของคุณโจโรมพาวเวลออกมาเป็นบวกกับทองคำอาจจะต้องดูว่าเป็นบวกมากหรือเป็นบวกน้อยทางนี้ YLG ให้ในส่วนของแนวต้านหรือกรอบด้านบนไว้ที่บริเวณ 1,771 1,787 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดที่จะทยอยแบ่งทองคำออกขายทำกำไร ถ้าท่าทีของเฟดส่งผลเป็นบวกกับทองคำมากๆ ราคามีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ถึงบริเวณ 1,787 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำอยู่ อาจจะแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านต่างๆ หรือแบ่งขายบางส่วน เพื่อเป็นการเล่นสั้นหรือเล่นรอบ หรือหากราคาเกิดผ่านในส่วนของต้านระดับดังกล่าวได้ ยังสามารถถือครองทองคำต่อ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น โดยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะกลาง หากไม่หลุดรับสำคัญในบริเวณ 1,721 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ YLG ยังมองว่าราคาทองคำในระยะกลางยังมีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up ดังนั้นการที่ทองย่อตัวหรือปรับฐานลงมาจากระดับ 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์การวนกลับหรือการดิดตัวกลับของราคาทองคำมีโอกาสทดสอบระดับดังกล่าว หรือมีโอกาสขึ้นไปได้สูงกว่าระดับดังกล่าว ดังนั้นถ้าทองผ่าน 1,787 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ มีลุ้นที่จะได้เห็นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำเข้าใกล้โซน 1,800 ถึง 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Future นะครับ ตอนนี้ YLG Future ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด 80% นะครับ ถ้าสนใจรับสิทธิ์สามารถติดต่อมาที่ YLG Bullion and Future เพื่อรับสิทธิ์ดังกล่าวได้ นอกจากนี้ YLG Bullion and Future ยังพาลูกค้าไปทำการเทรดในตลาดต่างประเทศอย่างเช่นตลาด CME Group นะครับ มีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนกัน ถ้าอยากพอร์ตโตก็มา Go Inter กับ YLG Bullion and Future ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ